สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.3.2 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน skin Deadpool นะครับทำเองนะครับ เอาแบบของ Deadpool ของพี่ออยมาทำให้กลายเป็น Minecraft นะครับ โอเค ก็ จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ คือหลายคนอาจจะเห็นคลิปแต่ละคลิปที่เขาเอาชีวิตรอดเลียนแบบพี่แพ็คอะไรอย่างนี้ เราจะทำการเอาชีวิตรอดในสไตล์ของผมนะ สไตล์เกมมาสเตอร์นะ สไตล์ชาวล็อกนะครับ โอเค ไปเลย แรกนะครับ หาไม้ครับ อะไรไม่ได้ต้องขาดไม้ครับ ไม้ครับ step แรกครับ ต้องไม้อย่างเดียว คนบ้าอะไรต่อยไม้กระจุย ลำพังต่อยไม้ก็ปวดมือตายแล้วเนี่ย ตัดทั้งหมดต้น โอเค ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนั่นคือลาเกมหมดของผมครับ ผมจะไม่ไปยุ่งกับมัน เราจะมาสร้างบ้านแถวนี้นะ แถวนี้เทพพอดี โอเค ต้องคราฟ มันได้ลิงก์มาจากไหนเนี่ย กูล็อกว้า กูล็อก เดี๋ยวแม่งเวียนหัวนะ เอ้ยครับผิด Just going down โอเค เราต้องคราฟที่ตัดไม้ก่อนนะดับแรก เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้นะ โอเค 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 ไป ขวานโปรเทคนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ทำให้การตัดไม้ของเราเร็วขึ้นนะ เมื่อเราได้ขวานไม้เสร็จแล้วให้เราเป็นการคราฟมันมาใหม่นะ คราวนี้ทำการคราฟ ที่ขุด คราฟไงว่าที่ขุดลืม ใช้เกมโหมดมานาน Let's go down. ตรงไหนดีวะ ตรงนี้เลยเดี๋ยวใส่ ตรงนี้ ต้องการหินเอาหินมาทำ เป็นที่ตัดไม้นะมันจะได้ขุดเร็วขึ้น โอ้โหเสียง รีบขึ้นดีกว่า ยิ้มหน่อยนะ ยืมมาใช้ก่อน โอเค ก็เป็นรอยแล้ว จากนั้นเมื่อเราได้หินมาแล้วนะอะไรวะเนี่ยคุณกระโดดได้ไง อ้าวปุ่มค้างปุ่มค้าง ก็จะได้หินมาแล้วให้ทำการคราฟที่ตัด ขวานหินนะ ขวานหินนะครับ ตัดต้นไม้เพื่อความเร็วนะครับ โอเคตัดเร็วขึ้นนะครับ โอเคทำไม้มาสร้างบ้านให้เยอะที่สุดนะครับ โอ้พัมกิน เปิ้งเราต้องหาเตียงเราต้องทำเตียงนอนนะครับ ตอนนี้ไปหนู ไปไหน ไปไหนแถวนี้แหละเป็นที่สร้างบ้านที่ดีที่สุดมีทั้งขนแกะมีทั้ง กรงหมูอะไรเยอะแยะ นี่แหละแกะ ขอยืมไปทำเตียงหน่อยเด้อ โอเคแป๊บนึง แหลกละ เอาของกินมาใช้กันนะครับ ตัดทำกินไปประเด็ดบ้านแล้วตอนนี้ก็จะมืดแล้วเราต้องรีบสร้างบ้านนะครับ โอเค รีบสร้างบ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็มาขุดต่อนะครับ โอเค สร้างตรงไหนดี กลางน้ำเลยเนี่ยเอ่ย ต่อให้รู้ต้องนอนแล้วตอนนี้ ตรงไหนวะ สร้างนี้ก่อนแล้วกัน เอาง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสร้างกันนะกลางน้ำกันนะครับ โอเคหัวที่ขุดก็จะพังแล้วเอ้ยขวานก็จะพังแล้ว โอ้ไม้ไม่พอ เราต้องใช้ไม้ก่อน ขึ้นมาดีกว่า งั้นมีทางเดียวนะครับ ให้การครับเตียงก่อน สักตัวหนึ่งโอเค ลงไปนอนใต้ดินนะครับ ทางทดครับ โอเค เอาหินดินอุดไว้ โอเคตอนนี้เลยแล้วกัน โอเคเมื่อเช้าแล้วนะครับทำการขุดออกไปนะครับเอาทำกัน โอเค เช้าแล้วเว้ย เอ้ย Enderman อุด เสียงนี้ใช่เลย Enderman นะครับ ต้องรีบหาอะไรมาใช้ก่อน โอเค มันคงไม่มามั้ง โอเค ไม่มีตัวอะไร ไปสร้างบ้าน อย่างที่บอกผมจะสร้างบ้านตรงทะเลแล้วกันผมต้องขุดไม้กลับไป เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อหิว รีบหาอะไรกินแล้วอุ้ย เอาวะ เฮ้ยแกะ เนื้อแกะเนื้อแกะไหมโอ้ทางนี้แกะเยอะว่ะ โอ้ยวิ่งไม่ได้เลย เดี๋ยวของตก อะไรดีวะ อยากอะไรดีอยากอะไรดีประทังชีวิต เฮ้ยแกะไก่ ไก่ไก่ เย้ย โอ้ยแกะเน่าโอ้ยไก่เน่าโอ้ยกูล็อก ไก่บูด ไม่ดีกว่า แดดไปก่อนแล้วไก่ดิบๆเนี่ย แล้วก็มีอะไรกินวะ อันนั้นเราห้ามขุดนะเป็นของที่ผมสร้างไว้เฉย ต้องหาอะไรกินก่อนห้ามเดินมาไกลนะครับเดี๋ยวลืมที่ป้า โลสแกช เฮ้ยแกะดำแกะดำโอ้ไก่เพียบเลยทางนี้ มันก็ต้อง คิวมันซะ เฮดช็อต อ้าว ตายหิวเร็วใช่ไหม ออกมาไก่ยังออกมาไก่ยังออกมาแม่งออกสักตัว โอ้ไก่ เป็น assassin หรือไงจ๊ะ Headshot แดกมาก่อนนะเพราะทางชีวิตนะครับ Headshot อ๋อนี่กลับบ้านด่วนเลย ต้องหาอะไรแดกก่อนจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวของตกนี่งานเข้าเลยผมต้องรีบไปทำกล่องไว้ที่บ้าน ขอร้องเธอขออะไรกินกันก็ได้ครับ อ๋อไม่อยากเล่นเกมไหม เนื้อแกะแม่งก็ไม่มี แกะเต็มบ้านเต็มเมือง ที่พอต้องการแม่งก็ไม่มีให้เห็น มีแต่หมู เอ้ยวัว วัวขอบคุณโอ้โหหมาป่า แต่ก็มีบัววะ อุ้ย เนื้อวัว โอ้เนื้อวัวเนื้อวัว โอ้กูล็อกกูล็อกกูล็อกโอ้เนื้อวัวนั่นเลยโอ้พัง พังพังแหลก แดกแดกเข้าไป แดก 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 โอ้อิ่มพอดีเลย สร้างบ้านกันต่อดีกว่านะ เราต้องขุดหินนะ อย่าให้หิน นอกจากที่ขุดเราพังแล้วนะ ขุดเพิ่มครับ
Buddy joined your channel.
โอเค เนื่องจากที่สามเป็นคนจอยนะครับเราต้องทำการ ปิดเสียงก่อน เพื่อเป็นการไม่ รบกวนนะครับ
Sound muted.
โอเค เราคุยขึ้นไงวะ โอเคขึ้นอย่างนี้แล้วกัน โอเค กลับบ้านกันดีกว่านะครับ Let's go in now. โอเค เก็บไม้มา เก็บไม้มา เก็บไม้มา